คำเตือน กรุณาลดเสียงหูฟัง ฉันเตือนแล้วนะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เนี่ยคิวจะมาเปิดกาชาตู้เซียวที่เพิ่งเข้ามาใหม่ใน patch 1.3 นะคะทุกคน แล้วรอบนี้นะคะคิวจะมาเสริมดวงด้วยการไปพึ่งพาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คิวชอบเรียกว่าต้นไทรพันปีเว้ยเพราะต้นไม้ตรงนี้ใหญ่มาก แล้วตอนที่เราไปทำ quest น้องกวนอี้เนี่ย NPC ของเซียวเนี่ยก็จะมาอยู่ใต้ต้นไม้นี้เหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยคิวการันตีได้เลยว่าเสริมดวงแน่นอน 100% ปะงั้นเราเริ่มร่อนจากตรงนี้ลงไปเลยดีกว่าทุกคนหนอวิวสวยนะเนี่ย ตรงนี้กำลังดีทุกคนเอาละล่อนลงไปเลยทุกคนไป ไปเลยค่ะท่านเทพค่ะ ร่อนลงไป เทพแล้วนะ ต้องร่อนลงแบบหล่อเทพแบบนี้แน่นอนค่ะพี่ค่ะ โอเค เดี๋ยวคิวจะเล็งสักประมาณตรงนี้ตรงนี้เลยนะทุกคน ได้แล้วตำแหน่งเสริมดวงของเรานะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราไปเปิดกาชาตู้เซียวกันเลยดีกว่า คิวมีดองไว้ประมาณ 24 ลูกนะคะทุกคน แต่ก็ไม่เป็นไร เอาล่ะ ไปเปิดกันเลยทุกคน ไป ทองจงมา ทองจงมาทอง ทองจริงด้วย ทอง พี่ xiao หรือเปล่า ใช่พี่ xiao หรือเปล่า อย่าหลุดเลทนะ ต่อไปยังไม่ออกอีกเหรอ อีกนิดนึงออกทีเถอะ พี่ xiao ไหม พี่ xiao 10 roll แรกทุกคน ได้พี่ xiao มาครอบครองไปที่เรียบร้อย เนี่ย คนที่เขารักอะอยู่เฉยๆเขาก็มาหาจริงปะโอ้โหโคตรดวงดีเลยเฮ้ยฮะเอาจริงเหรอเนี่ยวันนี้เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยเกินไปปะเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยบ้าไปแล้วทอง3ใน10 roll แรกเหรอเฮ้ยเกนชินเขาปรับ roll อะไรปะเนี่ยเขาไม่ได้ปรับอะไรใช่ไหมยังไม่ได้คิดเองใช่ไหมวันนี้ดวงดีจังเลยเย้ดีใจดีใจไม่เกลือแล้วเว้ยเดี๋ยวลองเปลี่ยนเอาพี่แกออกมาเล่นแป๊บนึงนะพี่ xiao พี่ xiao อ่ะนี่ไงเจอแล้วโง่คาโกอี้อุ้ยเท่มากเลยอะแกตอนนี้เนี่ยคิวฟาร์มของอัพตัวละครพี่แกเรียบร้อยแล้วนะคะเหลือแค่ของที่ drop จากบอสใหม่เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยคิวขอไปเล่นพี่เขาก่อนนะทุกคนปิดคลิปไวหน่อยนะคะเพราะวันนี้ไม่เกลือไงแกไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย